สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Ant Emotiintown ครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจ The Ant Guitar ครับ ที่นี่มีแต่กีตาร์เสียง ดีครับแล้วนี้เลือกเพลงที่มีความหมายเพราะๆซึ้งๆงานจาก The Innocent ครับ เป็นวงที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กนะ ได้มีโอกาสมาแกะจริงปรากฏว่าวิธีคิดของพี่โอมนี่เฉียบขาดมากครับ และวิธีการเล่นด้วยครับ พี่โอมชาตรี วงศ์สุวรรณนี่เป็นมือกีตาร์เป็นโปรดิวเซอร์เป็นนักแต่งเพลงที่ถือว่ามีความสามารถและเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆมากครับผมโอเค intro นะครับเพลงนี้ถือว่าโดดเด่นฟังแล้วก็รู้สึกแบบอยากมีความรักขึ้นมาทันทีเลยนะฮะอยู่ในเสียง E major ครับ ทีนี้คีย์ E เวลาส่งคอร์ดเนี่ยคอร์ดที่เขาใช้ส่งจะเป็นคอร์ด 5 คือคอร์ด B ใช่ไหมแต่ความเท่ของพี่โอมก็คือ เล่นเป็นคอร์ดนี้ครับ คอร์ด A แต่เบส B เราไปดูกันครับต้องเจอคอร์ดอะไรบ้างฮะดูครับ คอร์ด E เราไม่ต้องจับแบบนี้อีกต่อไปนะฮะเราก็รวบรวมโน้ตครับใครที่เคยดูคลิปแนะนำวิธีการเล่นของผมมาจะรู้ว่าเราจับได้หลายตำแหน่งนะฮะ E ครับอยู่ที่ช่อง 9 ครับทาบ4สายล่างเลยครับมือซ้ายนะมือขวาเป็น 6 4 3 2 คอร์ดแรกนะครับเอาเฉพาะคอร์ดกันนะโน้ตเชื่อมเดี๋ยวค่อยว่ากันคอร์ดที่ 2 G sharp minor ครับจากที่เราเคยทาบเต็มๆทาบแค่นิ้วชี้ครับเล่นที่ 6 4 3 ไป F sharp minor แบบเดียวกันครับเล่นที่ 6 3 2 แล้วคอร์ดต่อไปนะครับก็คือ คอร์ดนี้ครับนิ้วชี้ที่สาย3ช่อง5นิ้วก้อยอยู่ที่สาย2ช่อง7นิ้วนางอยู่ที่สาย6ช่อง7มือขวาเล่น6 3 2นะซ้อมแค่นี้ให้ชินหนึ่งครับ วนไปวนมาแค่นั้นโน้ตเชื่อมครับเริ่มเลยฮะจากคอร์ด E นี้เราเล่นเป็น hammer on ด้วยนิ้วกลางมือซ้ายที่สาย2ช่อง10ครับดีดมา แล้วเกี่ยวออกเป็น pull off เสร็จแล้วพอเกี่ยวออก pull off เสร็จแล้วนิ้วกลางมือขวาที่สาย3นิ้วชี้สาย4และไปจบที่ นี่ คอร์ดที่บอกเมื่อกี้เลือกเล่นเฉพาะสาย6 4 3แล้วต่อด้วยนิ้วนางมือซ้ายครับกดที่สาย4ช่อง6ครับ มือขวาใช้นิ้วชี้ดีดก็ได้ แล้วไปจบที่ คอร์ด F sharp minor ก็คือจบแค่6กับ3 เล่นคนละจังหวะกันนะตึงแล้วค่อยไปเล่นสาย2นิ้วกลางนะ เสร็จแล้วมือซ้ายนิ้วก้อยครับกดที่สาย2ช่อง5ครับ แล้วลากไปช่อง7นิ้วชี้มาเติมที่สาย3ช่อง5นิ้วนางเติมที่สาย6ช่อง7และเป็นคอร์ดนี้ครับ ซ้อมช้าๆนะ หมดประโยคนี้ประโยคต่อไป ทีนี้ไอ้ประโยคนี้มันจะต่างกับประโยคแรกคือประโยคแรกมันลงพร้อมเบสเลย แต่ประโยคที่2เป็นเบสลงก่อน แค่นั้นเองครับประโยคที่2เนี่ย ไปจบที่ G sharp minor 6 4 3 และใช้นิ้วนางเล่นสาย2ขั้นนิดนึง ทาบจากช่อง 4 3 2 นะครับ และไปจบที่คอร์ดนี้ครับ B11 นิ้วนางอยู่ที่สาย6ช่อง7นิ้วก้อยอยู่ที่สาย4ช่อง7นิ้วกลางที่สาย3ช่อง6นิ้วชี้อยู่ที่สาย2ช่อง5ดี2ที แล้วก็วนในต้นครับ แค่นี้ทำเป็น2รอบครับผมต่อไปจะเจอการเกาครับผมคอร์ด E นะครับมือซ้ายกดแค่นิ้วเดียวคือนิ้วชี้ที่สาย3ช่อง1ครับมือขวาเล่นเป็น6 3 2 1ครับโป้งชี้กลางหนังเรียงกันไปเลยครับผมคอร์ดต่อไป F sharp minor ใช้นิ้วกลางกดที่สาย6ช่อง2นิ้วนางอยู่ที่สาย3ช่อง2ครับ6 3 2 1ต่อไป ย้ายมาเป็นช่อง4ครับเหมือนเดิมเลยนิ้วกลางที่สาย6ช่อง4นิ้วนางอยู่ที่สาย3ช่อง4เติมนิ้วก้อยไปที่สาย2ช่อง4ครับ6 3 2 1เสร็จแล้วยกนิ้วก้อยลงมากดที่
สาย1ช่อง4ครับ
แล้วสไลด์ไปช่อง5แล้วเบสลงสาย5นะครับ มาตัวนี้เป็นนิ้วชี้กดที่สาย5ช่อง2พร้อมกับสาย1ครับ นิ้วนางมาอยู่ที่สาย1ช่อง2แล้วตามด้วยนิ้วกลางกดที่สาย2ช่อง2แล้วลงคอร์ด E แบบนี้ครับก็เพื่อนๆครับนี่น่าจะไม่ง่ายนะบอกให้เราค่อยๆแยกความคิดเป็นระบบนะครับเล่นให้ช้าควบคุมน้ำหนักควบคุมนิ้วให้ลงพอดีก่อนการเล่นเร็วไม่ได้แปลว่าเราจะทำสำเร็จการเล่นช้าแบบถูกต้องต่อเนื่องต่างหากนี่เป็นวิธีการซ้อมที่ทุกคนต้องก้าวข้ามให้ได้นะฮะขอให้ intro เพลงนี้เป็นการเพิ่ม skill ให้เพื่อนๆนะครับเล่นให้ได้ในเวลาที่เรากำหนดมี deadline ด้วยก็ดีนะครับแต่เล่นให้ช้าก่อน เล่นไม่ต้องเหมือนผมทุกอย่างครับเล่นให้เป็นตัวเองเอาไป adapt ลองดูซิว่าไหนมันตรงกับจริตเราที่สำคัญคือต้องเล่นให้มีความสุขครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ